วันนี้คิดอยากกินกุ้ง เลยคิดหาเมนูเลย ของที่มีในบ้านนี่เลยพริกหวาน หอมญี่ปุ่นอันดับแรกเลยซอยหอมญี่ปุ่น ซอยพริกหวานพอดีคำแบบนี้นะ นี่เลยซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ เสร็จแล้วก็ตอกไข่ลงไป2ฟอง คนคนคนให้เข้ากัน แล้วก็ตักแป้งใส่สักช้อน2ช้อนนะ แล้วก็คนคนคนให้มันเนื้อแป้งเข้ากับไข่แบบนี้ แล้วก็เอากุ้งที่เราปอกเปลือกไว้เรียบร้อยนี่ใส่ลงไป แล้วก็นี่อันนี้คือเต้าหู้ก็ใส่แป้งลงไป แล้วก็เอาลงไปทอด แบบนี้พอมันเดือดเราก็ตักพักไว้ แล้วเราเอากุ้งที่เราชุบแป้งไว้ก็นี่เลยเอาลงไปทอดแบบนี้แหละ พอมันสีสวยได้ที่แล้วก็เอามาตักพักไว้ให้เรียบร้อยนี่แล้วเราก็เอาเนี่ยหอมซอยกระเทียมลงไปผัดกับน้ำมัน แล้วก็เอาพริกหวานที่เราซอยไว้ลงไปผัดกับน้ำมันร้อนๆแล้วก็ใส่น้ำตาลซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยแล้วก็น้ำเปล่าโคเลโคเลโคเลไปให้มันเข้ากัน แล้วเสร็จแล้วเราก็กุ้งที่เราทอดไว้เนี่ยเอาลงไปโคเลโคเลซอยหอมอันนี้ญี่ปุ่นลงไปนิดนึงนี่เลย ตักใส่จานนี้เลย เมนูเราวันนี้กุ้งชุบแป้งทอดผักพริกหวาน